ฮองเฮาเสด็จ หม่อมฉันขันทีคิมถวายบังคมฮองเฮาพะยะค่ะ องค์หญิงหวนจูอยู่ที่ไหน ขันทีคิม ไม่ได้ยินที่ฮองเฮารับสั่งเหรอกระเทยควายนี่ จริงด้วยเพคะฮองเฮาสงสัยจะเป็นกระเทยควายจนจำไม่ได้ ไม่เป็นไรเพคะฮองเฮาฉิงเอ๋อกับแม่นมหยงเนี่ย จะไปตามองค์หญิงสองคนนั่นเองเพคะ พูดอะไรระวังปากด้วยนะนางกำนันฉิงเอ๋อไม่เป็นไรหรอกเพคะฮองเฮา เราไปกันเถอะฉิงเอ๋อ ไม่ต้องตามข้าหรอกข้ามาแล้วไม่ทราบมีอะไร มาถึงตำหนักสู้ฟาง ถวายบังคมฮองเฮาเพคะเสด็จแม่ ไม่ทราบมีอะไรนะ หม่อมหม่อมฉัน องค์หญิงจื่อเว่ย ถวายบังคมฮองเฮา พวกเจ้าประพฤติตนอย่างกับไม่ใช่ราชนิกูล ทำตัวอย่างกับผู้หญิงยำฉาไม่มีผิด ดื่มเหล้าในตำหนักสู้ฟางฝ่ายในได้อย่างไร พวกเราทำอะไรผิดนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย แค่สนุกสนานกันหน่อยๆนะ แบบนี้ผิดด้วยเหรอ ไม่เห็นจะผิดตรงไหนเลยนะ ท่านว่าอย่างไง จริงเพคะฮองเฮายังไม่สำนึกอีก หืม ข้าเนี่ย สงสัยมาตลอด ว่าเจ้า ไม่น่าจะใช่ราชธิดาของฝ่าบาทจริงๆ เจ้ามันก็คงจะเป็น ลูกของชายชู้ที่แม่ของเจ้า ทนกับความกำหนัดไม่ไหวละสิ ข้าพูดถูกไหม ฮองเฮาทรงตัดเกินไปแล้วนะ ฮองเฮา ทำไมว่าจือว่าอย่างนั้นล่ะถ้าจะว่าเนี่ย ก็ว่าหม่อมฉันคนเดียวสิพวกเราไม่เห็นทำอะไรผิดเลยและจือว่าก็ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยนะ เห็นที ข้าจะต้องสั่งสอนพวกเจ้าสองคนซะแล้วล่ะ <laughs> แม่นมหยงเพคะฉิงเอ๋อเพคะฮองเฮา ขันทีคิม พยาฮองเฮา จัดการสั่งสอนพวกนางให้รู้สำนึกซะ ให้รู้ซะบ้างว่าคุณสมบัติของการเป็นราชนิกูลนั้น จะต้องทำยังไง พวกเจ้าสามคนช่วยสั่งสอนพวกนาง ลุมพวกนางให้เข็ด ข้าจะดูสิว่าพวกนางจะมีน้ำหน้าทำอะไรได้ <laughs> รับด้วยเกล้าเพคะฮองเฮาหม่อมฉันยินดีเพคะอืม มา อย่านะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ อย่าหาว่าข้าไม่เตือนนะไม่นมหยงเห็นไหม นี่อะไร ว้ายหองหาวหองหาวเพคะหองหาวโอ้ยโอ้ยเอาหญิงหวนงูงูโอ้ยโอ้ยโอ้ย หองหาวช่วยหม่อมฉันด้วยโอ้ยเอาหญิงตบหม่อมฉันหองหาวพี่หองหาวโอ้ยหองหาวหองหาวเพคะ องหญิงหวนจูมันตบหม่อมฉันมาดึงผมหม่อมฉันโอ้ย หองหาวโอ้ย โอ้ย นี่ พวกเจ้า พวกเจ้ากล้าใช้กำลังอย่างนั้นเหรอ ฮะ รู้จักพวกเราน้อยไปเสียแล้วสิ ข้าเนี่ยองค์หญิงหวนจูนะ ไม่ใช่ว่าจะให้พวกเจ้าเนี่ยมารังแกได้ง่ายๆจบป่ะ